สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเออีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพูดถึงเรื่อง หน้าที่และการดูแลรักษาปาก ปากเป็นอวัยวะในช่องปากที่มีความสำคัญ ไม่น้อยกว่าอวัยวะอื่นๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้ถึงเรื่องตา จมูก หู กันแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็จะมาดูอวัยวะปากกันบ้างนะคะ ว่าปากมีความสำคัญไม่น้อยเหมือนกัน นักเรียนรู้ไหมคะว่าส่วนประกอบของปากมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ ในปากนั้นนะคะจะประกอบไปด้วยริมฝีปาก ปาก ฟัน เพดาน ลิ้นไก่ ลิ้น เหงือก ฟันนะคะ แล้วปากมีหน้าที่อะไรคะเด็กๆ ไหนบอกคุณครูหน่อยสิคะ หลักๆเลยนะคะ ปากเรานั้นมีหน้าที่รับประทานอาหาร เอาไว้พูดคุย แล้วการดูแลรักษาปากล่ะคะ เด็กๆช่วยบอกคุณครูหน่อยสิคะว่าเราจะมีวิธีรักษายังไงบ้าง เก่งมากเลยค่ะ นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ บ้วนปากให้สะอาด อย่างเช่นเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดเลยนะคะ เศษอาหารจะได้ไม่ไปตกค้างในปากนะคะ สอง ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้วนะคะ จะทำให้ปากเราชุ่มชื้น ไม่แตกไม่แห้งนะคะ และยังมีผิวพรรณที่ดีอีกด้วยนะคะ จบจากเรื่องปากแล้ว เรามาดูเรื่องของฟันกันนะคะ ฟันของเด็กๆนะคะ จะมีฟันน้ำนม ยี่สิบ ซี่นะคะ เมื่ออายุหกขวบจะค่อยๆหลุดไป แล้วก็จะมีฟันแท้ขึ้นมาแทนที่นะคะ ฟันแท้จะมีทั้งหมด สามสิบสอง ซี่นะคะ โดยแบ่งเป็นข้างบน สิบหก ซี่ ข้างล่าง สิบหก ซี่นะคะ ฟันชุดนี้จะอยู่กับเราไปจนแก่เลยนะคะ จนฝ่าจะหลุดไปนะคะ วันนี้คุณครูเอก็มีวิธีการแปรงฟันมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ อ่า จบจากคลิปนี้แล้ว อย่าลืมดูคลิปการแปรงฟันนะคะ อ่า แล้วพรุ่งนี้มาพบกับคุณครูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย